ซื้อทีวีให้หน่อยสิ คิวเทโอป้าทำคลิปตามใจเบส รักษ์วนีย์หนึ่งวันงานนี้มีความพีคพาเพื่อนรักไปซื้อทีวีเครื่องใหม่ หลังได้ยินบ่นไม่พักแถมแซส นั่นเลิกตงตงกฤษกรแล้วทีวีหายไปจัดเต็มแรปท้ายคลิปขยี้ไม่พัก กลายเป็นข่าวร้อนสนั่นวงการบันเทิงหลังจากที่เบส รักษ์วนีย์ได้เลิกกับตงตงเดอะสตาร์หรือตงตงกฤษกรก่อนที่สมรักคำสิงคุณพ่อของเบสจะปล่อย bombshell พฤติกรรมฝ่ายชายสารพัดนอกจากนี้ยังมีคลิปพาแจ็คแฟนฉันทัวร์บ้านแต่มีช็อตที่โดนแซวว่าโทรทัศน์ในห้องนอนหายไปไหนซึ่งเบสก็หัวเราะลั่นบอกว่าช่างมันเถอะอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เบสเคยทำ home tour บ้านเล่าว่าโทรทัศน์ในห้องนอนอดีตแฟนหนุ่มตงตงเป็นคนซื้อให้ ล่าสุด สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิวเทโอป้ายูทูบเบอร์ชื่อดังได้ทำคลิปตามใจเบสคำสิงที่โสดแล้วหนึ่งวันครับโดยพาไปกินอาหารเดินเที่ยวเล่นในห้างไปซื้อของช้อปปิ้งให้รัวๆก่อนที่เบสจะแซวว่าซื้อทีวีให้หน่อยสิซึ่งคิวเทก็บอกว่าซื้อทีวีให้เห็นบ่นทีวีหายหายก่อนจะซื้อทีวีให้จริงๆจนเบสถามว่าสงสารกูเหรอคิวเทเลยบอกขำๆว่าเออสงสาร งานนี้เบสคิวเททิ้งท้ายด้วยการร้องเพลงแรปรวมว่าวันนี้ทั้งคู่พากันไปทำอะไรมาบ้างไม่ว่าจะเป็นพาไปเที่ยวซื้อของต่างๆแล้วคิวเทก็พาไปซื้อทีวีด้วยเพราะบ่นว่าทีวีที่บ้านหายก็เลยพาไปซื้อทีวีพร้อมกับบอกว่าครั้งนี้เบสดูมีความสุขครั้งก่อนดูเศร้ามากก่อนทิ้งท้ายว่าโสดกันไปยาวๆโย